แสงมืด เอ้ยโอ้
สนับสนุนโดย YM เซิร์ฟฟาร์ม บริการฟาร์ม RTA จัดรูนไต่หอ และอื่นๆอีกมากมาย ต้อง YM เซิร์ฟฟาร์มเท่านั้นครับ
ไปเราไปสกอร์นี้ดีกว่า SWC นี่คือไฮไลท์ละ ไฮไลท์ละชัดว่ามันจะโหดจริงหรือเปล่า ไปเราแก้แท่นดีกว่า ไปเลข7ต่อฮะ มา มันมีโอกาสได้แสงมืดนะ มันมีโอกาสได้แสงมืดนะ แบบสุ่มเลย 5 ดาวแสงมืดจากอันนี้แหละใช่ไหมคุณเนสเอ้ยคุณเนสพูดได้ดีแล้วก็มีเหตุผลไว้ต้องแชท ขอพลังหน่อย ขอพลังหน่อย สัก30ไลค์ได้ไหมตอนนี้23ไลค์แล้วอ่ะใครยังไม่กดไลค์อีก7คนได้ไหมอ่ะ ขออีก7คนอ่ะไปกดไลค์ให้หน่อย กดไลค์ให้หน่อยใครมือว่างๆอ่ะ ถ้าไม่30ผมไม่กด24แล้ว24แล้วเร็ว เร็วกดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย30 30 30แล้วไปเร็วมากขอบคุณทุกคนครับผมครับ อย่าไปกดเลิกติดตามตัวเอ้ย35แล้วขอบคุณครับไป ลุยลุยลุย ไปแล้วครับโอ้โหทนายตัวเอ้ยจะดีใจเวอร์ทำไมวะเนี่ย อุ้ยมันได้ไหมเนี่ย ย้ายก่อนผมว่าไม่ใช่แล้วอ่ะ กลับไปใกล้น้ำก่อนไปชัด ใกล้น้ำก่อนไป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  เฮ้ยขอบคุณ subscribe ใหม่ผมจากคุณกิติกรขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้กากอยครับ มันอยู่คนเดียวแล้วตัวเอ้ยกากอยว่ะ โอ้สวยละ สวยละ ได้ยากจัง โอ้ย โอ้ยจะตะกอกากอยไปเนี่ย ไอ้ยาว่าไม่ใช่แล้วว่ะ ตรงนี้มันเรียกแต่กากอยอ่ะ ผมว่า5 ดาวมันต้องมาสักตัวเว้ยเจ้าของไอดีจริงๆ โอ้เอ้ย โอ้ยย้ำแล้ว เอ้ย เอ้ยได้นะ นี่ GZ ครับผมอันนี้เก่งเลยแหละคือเก่งมาก RTA แม่งคือมันชนะทีมผมไอ้ตัวเนี้ย ไอ้เจ้าสังเวียนนี่มันเฉาะทีมผมไส้แตกผมแบนประจำมันฆ่ามันยาก นี่ถ้าผมพูดก็คือได้ของดีอ่ะ GZ นะ อันนี้ได้เก่งเลย เก่งเลยครับตัวเนี้ย เก่งเลยเก่งเลยแล้วเราต้องไปแก้สกอร์เป็นตัวไหนคุณดานุเดช เนี่ย เอาตัวไหนออกดี ยังไม่มีเหรอ โอ้โหแต่ไอ้3อันนี้แย่ทั้งนั้นเลย ผมว่าเอามอนบล็อกก่อนก็ได้นะเออเอานี้ก่อนเนาะเอานี้ก่อนถ้าเกิดเอาให้ครบก็คือเอานี้ก่อน เผื่อมันปรับเผื่ออะไรมันปรับ skill 3แบบเทพๆขึ้นมามันจะแบบแปลกๆอ่ะนี่ไปก่อนก็ได้นะ ให้มันเต็มบล็อกเหมือนที่คุณเนทเอ้ยไม่เหมือนที่คุณเนทว่า ให้คุณอันนี้ก่อนถ้าผมเชียร์ ไปทำ rune ดีๆสิไม่แก้ rune อ่ะ <laughs> rune อ่อนดอยอ่ะทีมด้าผมอ่ะไปลุยต่อไปแชทไป ย้ายขาด โอ้โหกากอยไฟแล้วอ่ะแชท ถ้าเกิดออกมาเป็นแสงมืดอ่ะสุมันไม่เห็นออกเป็นแสงมืดให้ผมเลยอ่ะ ย้ายที่ก่อนต้อง step footwork แคท step footwork เปลี่ยนสีก่อนไหมมันจำแท่นได้แล้วแท่นนี้ออกแล้วมันเอาแท่น original ดีกว่า ก็รีบเปิดเลย โอ้โหสไนไฟขอป้าน้ำมาผมสบายใจแล้วนะ ว่าผมว่าน้ำตกอีกช่องมีของจริงเหรอน้ำตกอ่ะจัดไปคุณเนทไปทุกสูตรแล้วตอนเนี้ย น้ำตกนะน้ำตกไป เอ้ยไม่ใช่ผิดทางน้ำตกทางนี้น้ำตกใหญ่เกิน ผมเห็นกากอยบินแล้วผมกลัวมาเรียกเพื่อนนะฮะ กากอยจะบินอยู่เนี่ย ดีเคโรมีแล้วเข้าไปดีนี้ โอ้โหมันเรียกเพื่อนคุณเนทมันบินอยู่เนี่ยโถ่เอ้ยมันบินเนี่ยมันเรียกเพื่อนไม่เอาแล้วไปตรงอื่นแล้วใครจะอยู่ตรงนี้ไปแล้วกูไปในป่าแล้วแชท มันเรียกเพื่อนแชทเอ้ย ไม่มีที่วาง เรียกเพื่อนจริง <laughs> มันเรียกเพื่อน โอ้ยอยู่ในป่าดูนี่มันจะเรียกเพื่อนอีกไหม โอ้โหมันเรียกมายับไปแชท โถ่เอ้ย โอ้ยป่านี้ไม่มีใคร ป่านี้มีแค่สไนนายพราน หรอน <laughs> มันเรียกเพื่อนอ่ะ อันนี้ขอ5 ดาวอีกตัวได้ไหมอ่ะ5 ดาวอีกตัว แสงมืดไปเอ้ย โอ้ท่านนะมันนี่กิน skill ได้ มันเรียกเพื่อนแชทโถ่เอ้ย ว่าแท่นนี้แม่งซอกกาวจริงอ่ะตอนมันซอกกาวมันจะให้มอนประหลาดประหลาดเว้ย ต้องไปใหม่ละย้ายตรงนี้โอเคไปไหม up skill พอดีเออได้ up skill อยู่ ขอหน่อยเพื่อน โอ้โหแม่งกากโกยเป็นล้านแล้วแชท อีก2ใบเองอ่ะอีก2ใบเจ้าหอยดี เก็บก่อนมันเรียกเพื่อนมาเต็มไปหมดแล้วเนี่ยเอาออกไปกากอย เว้ยอย่างน้อยวันนี้เราก็มี5 ดาวแตกแล้วตัวหนึ่งอ่ะคาร์ดไฟอ่ะ แต่ขอแสงมืดไป เรื่องจบเลย โอ้โหนะอันนี้ก็กิน skill ได้ครับแต่ว่าอยากได้แสงมืดได้ไหมแสงมืด แสงมืด เอ้ยโอ้ แสง พูดไม่หมด พูดไม่หมด5 ดาวโอ้ยขอโทษที พูดแล้วครับแสงมืดมันมาจริงครับมันมาตามที่เราบอกเว้ยแต่ว่า ลืมพูด5 ดาว พูดผิดไปนิดนึง ลืมเติม ดีแล้วที่ไม่ใช่กากอยหลอนแล้วกากอย โอ้ยพูดผิด โอ้มันให้แสงมืดจริงฮะ แต่ว่าแสงมืด <laughs> มันใช้ยากอะจ๊ะเด้อ มันใช้ยากอะครับ ผมโหย ตกใจฮะผมว่าตกใจผมตอนแรกผมคิดว่าเป็นตัวอะไรเล็กๆแสงมืดอะไรสักอย่างอะ เป็นฟักทองแต่ว่า
Audio Jungle.